บ่ทันบ่ทันเดินยางแล้วแต่ไม่ทัน บ่ทันออกไปแล้ว เป็นกระเทยอยู่บ่นี่เป็นกระเทยอยู่บ่นี่ ให้เจ้าบ้านส่งให้ก็ได้ดอก สองสองพันห้าขอได้ไหม
ก้าวเดินต่อไปก้าวเดินต่อไปในเส้นทางการเรียนรู้ก้าวเดินต่อไป ก้าวเดินต่อไป
ไม่บอก
เอาลูกถือนี่ นะ ถือ ลูกชายจบแล้ว ไอ้นี่จบเรียนแล้วลูก ไปพี่มึงห้องไป
เอามาส่งคืนเหรอเด้อ
พี่พี่ทุกคน
เบิ้งเอาเด้อ
พนมมือขึ้น เออก่อนมันนักนะ นักนะ
ผู้ความมานั่งฝั่งกันเลยครับ
ดิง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  ดิง
เอาละได้ ได้ได้ฟังคิวนั่งไว้ไปเลยนะขอให้ไปนึง ผมก็นั่งถามผมหนีนะครับนั่งเป็นแถวไปเลยครับนั่งมองไปเลยไม่อยากนั่งมองไม่ได้ นั่งมองไปเลย เดี๋ยวไปยังไงไปทอด เดี๋ยวไปผูกแขนให้ไว้ทอดให้
ไปไปถ่ายไปไปถ่าย ไปถ่ายพี่นิวไป ไปไปถ่ายพี่นิวไป
พี่นิวอยู่ไหน
พี่นิวนั่งอยู่นี่ ไปไปตามหา ไปไปหาพี่นิวเห็นแล้วเนี่ยถือไป ถือไปถือไป
เออ ไม่วันนี้
จะไปไหนลูก นี่ไงพี่นิว
ไม่ ว่าก็ไม่ไปกับหนูน่ะ
ขอบคุณครับเด้อขอไปขอบคุณครับเด้อ ได้ยินบ่ พี่นิวหันมาคุณครูจะถ่ายรูป หมอหันไปดีๆ
สาวผมไม่ออกคนละข้างโล
ถ่ายไปกินนม
สามสิบชีวิตนะคะ ของเราก็เต็มเลย แปดปีนะคะ ที่ เรา ได้มาศึกษาสถานที่แห่งนี้นะคะ
เอาพี่พี่ ที่นี้แปดปีเต็ม แต่ส่วนที่ย้ายมาก็ตามเอกลักษณ์ ซึ่ง
กราบกราบไว้ค่ะลูกอ่ะก้มลงไป
ในขณะที่พวกเราเรากราบลงไปเนี่ยอยากจะให้พวกเราระลึกถึงคุณครูหนึ่งท่านที่พวกเราประทับใจที่สุดเดี๋ยวคุณครูสิถามเบิ่งเด้อ ว่าตั้งแต่เรียนมา
ก้มลงไปก่อนลูกก้มลงไปก่อนอ่าก้มลงไปก่อน อ่าก้มลงไปก่อนอย่าพึ่งพี่โตโต้
ครูกับลูกศิษย์ยังผูกพันกันอยู่ไปเรื่อยๆลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนำคณะครูได้ส่งมอบพี่ๆคืนกับผู้ปกครองและให้ผู้ปกครอง
มือเก้าบาทเก้าบาทเนาะ
เมื่อหนึ่ง ที่เห็นความลำบาก
ใจเรียนบันนี้
อาเสร็จแล้วพี่ๆกลับมานั่งเนาะ
ค่ะ คุณครูที่เคารพรักทุกท่าน ในวันนี้ที่พวกเรากำลังก้าวออกไปสู่เส้นทางใหม่ของชีวิต พวกเราขอขอบพระคุณคุณครูจากใจจริงสำหรับทุกคำสอน ทุกความห่วงใย ทุกความเสียสละที่มีให้เสมอมา คุณครูไม่เพียงแต่ให้ความรู้ แต่ยังเป็นแสงสว่างที่นำทางแรง มีความสุขและภูมิใจในศิษย์ทุกคนเสมอ ด้วยรักและเคารพอย่างสุดหัวใจจากศิษย์ที่รักของคุณครู ครับ
หนูขอขอบคุณคณะครูและผอค่ะที่คอย support และยื่นสิ่งดีๆมาให้นักเรียน ขอบคุณทุกอย่างและทุกสิ่งทุกอย่างที่ แล้วก็ขอขอบคุณ คุณ
ที่คอย support แล้วก็ดูแล ที่เปรียบเสมือนลูก และโรงเรียนนี้เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของผม ผมได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขพร้อมเพื่อน เพื่อนๆนักเรียนทั้งหมด และผมขอขอบคุณผู้ปกครองที่คอยดูแล ประคบประหงมผมเหมือนกับไข่ในหิน ผมขอขอบคุณที่คอยดูแลผมมาเสมอมาขอบคุณครับ
หัวหน้าโจรังฟังอยู่เนาะ
อบรมสั่งสอน แล้วก็ได้เจอผอที่น่ารักใจดี สุดท้ายนี้อยากขอบคุณเพื่อนๆและผอผู้ปกครองที่สนับสนุน แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆค่ะ
นี่คือมหกครับอะไรนะ
อนุบาลสามสิบเท่าไหร่คะครูสารอนุบาลสามสิบคนค่ะสามสิบคน นี้นะคะ ค่ะ คุณครูจะอ่านรายชื่อเลยนะคะค่ะอันนี้ปรบมือค่ะ ลำดับที่สองค่ะเด็กชายวรินทร์มุนทคาถาค่ะนะคะ ลำดับที่สี่เด็กชายวรทัศน์ทองพันช่าง ลำดับที่ห้าเด็กชายสายหยุดแก้วชาลี ลำดับที่
หนึ่งดีใจทำสำเร็จแล้วนะ จบป หก ไม่ได้เกเรเหลวไหลอะไรที่ไหนมากมาย ร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจว่าฉันทำได้นะ หรืออีกอย่างร้องไห้เสียใจเพราะว่าต่อไปผมสัญญาแล้วนะ หนูสัญญาแล้วนะ ว่าหนูจะเป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อของแม่ อ่า อู้ปีนี้รู้สึกว่าฟังผอ.แล้วเงียบจังเลย ปีที่แล้วยังมีเสียงยุกยิกยุกยิกเสียงดังอยู่ อ่า ทีนี้ สิ่งที่อยากจะฝากกับพวกเราคือการใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตต่อไปข้างหน้า เรารู้แล้วว่า เออทำสิ่งนี้มันไม่ดีนะ ทำสิ่งนี้ มันดี ทำสิ่งนี้พ่อแม่เสียใจนะ แต่ถ้าเราทำตัวแบบนี้พ่อแม่เราจะดีใจมาก ฉะนั้น มันไม่สายเกินไป มันไม่สายเกินไปสำหรับทุกๆคนสำหรับ อ่า การที่เราจะเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ มันอยู่ที่ไหนเด็กๆรู้ไหม มันอยู่ที่ใจ
เรียนที่ไหนนิว สอบให้มันได้เด้อตั้งใจเรียนเงาะเงาะแงะแงะ มีความตั้งใจความมุ่งมั่น ไปอยู่สังคมใหม่อะไรก็จะเปลี่ยนใหม่ เรียนเด้อ อ่า จบเจ็ดหรือเปล่า จบจบแน่ต้องแก้ก่อนนะ อ่าทีนี้ก็ ก็ดู จำได้ เรียกว่า ตัวเองให้เป็นดูแลตัวเองให้เป็น ไปก็ดูแล เราจะเจอ ที่ประทับใจ มีหลายเรื่องกลับมาก็อย่าลืม มาก่อนกลับ อ่ะนิวที่แปลว่า เราเราจะเป็น เราจะมี น่ารัก แล้วก็ ใจ น่ารัก ให้มีแต่ งาน
ไทยเดี๋ยวมันก็ประสบความสำเร็จ อ่าที่สำคัญคือเราต้องเป็นคนดีด้วยนะ อ่าโอเคขอให้หมอโชคดีนะลูกนะตั้งใจนะคะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ขอบคุณครับ
นะ นี่สุดหล่อ
เออนานเห็นนี่
อ่า นิว หายคนนี้หายคนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขา จำได้อยู่บอกตอนปหนึ่งเป็นยังไง <laughs> ครูครูเป็นห่วงนิวเด้อ่านิวน่ะผ่านมาได้เยี่ยมมากเลยนิวเก่งขึ้นมากเลยเข้าใจไหมลูกอ่าถือว่านิวน่ะมีความพยายามแล้วอ่าดีมากแล้วต่อไปนิวจะ พยายามมากขึ้นดีกว่าเดิมอีกนะ พร้อมยัง พร้อมแล้วนะอ่าทำอะไรให้พ่อกับแม่ประสบ ความสุขเราก็ประสบความสำเร็จ ตั้งใจนะอ่าอยากเป็นอะไร คิดแล้วยังอยากเป็นอะไร ยังอ่ะคิดได้แล้วตอนนี้อยากเป็นครูก็ได้ครูกีฬาได้ อ่าเราเล่นกีฬาได้โอเคไหมครับหาจุดของตัวเองให้เจอแล้วตามให้ถึงไปให้ได้ครูไม่จำเป็นต้องเก่งแต่ครูต้องขยัน อ่าและอดทนมีความพยายามแค่นั้นแหละ มันจะประสบความสำเร็จลูก ขอให้นิวโชคดีนะครับตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จคิดดีทำดีโอเคไหมคะอ่าโชคดีลูก
ให้สะพายหยัง
มิวมึงจะ